วันนี้ อี พี ที่สอง เราจะฉีกจากเดิมอาหารหวานและ healthy นิดนึง ร้านนี้เป็นร้านที่เขาเรียกว่าคิวยาวมากก่อนโควิดก็จะแบบมีทัวร์จีนมาลงรอกันครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเลย สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะโฟก กับรายการตัวไม่แตกก็แดกไม่หยุดนะครับวันนี้ อี พี ที่สอง อี พี ที่แล้วใครตามไปกินแล้วบ้างเดี๋ยวคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะแต่วันนี้เราจะฉีกจากเดิมคราวที่แล้วเราเป็นอาหารคาวรอบนี้เราจะเป็นอาหารหวานและวันนี้อาจจะ healthy นิดนึงสำหรับคนที่ห่วงในเรื่องของสุขภาพนะฮะร้านที่เราจะมาหลายคนน่าจะรู้จักกันอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงกันมาบ้างนะครับร้านนี้เป็นร้านที่เขาเรียกว่าคิวยาวมากก่อนโควิดก็จะแบบมีทัวร์จีนมาลงแล้วก็คิวยาวมากเลยรอรอกันครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเลยก็คือร้านเจ๊วันน้ำเต้าหู้นะฮะหรือน้ำเต้าหู้เจ๊วันก็ได้อ่ะก็แล้วแต่นะครับอันนี้ราคาค่อนข้างจะจริงๆอ่ะจับต้องได้ทุกคนแต่ว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับร้านอื่นๆบางคนอาจจะบอกว่าแพงแต่ถ้าคุณกินเพื่อเสพอรรถรสในความอร่อยผมว่าไม่แพงนะใครอยากจะมาก็อยู่ตรงข้ามกับสวนร้อยปีจุฬามาง่ายมากนะครับเส้นบรรทัดทอง เดี๋ยววันหลัง อี พี อื่นๆเดี๋ยวเราค่อยมาตะเวนว่าบรรทัดทองมีอะไรกินบ้างสามย่านมีอะไรกินบ้างผมบอกเลยที่นี่เด็ดทั้งอาหารแล้วก็สาวๆด้วยนะจ๊ะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันไป เอานะฮะเดี๋ยวเราก็กำลังจะไปที่ร้านน้ำเต้าหู้เจวันโอ้ยถอดแมสดีกว่านะร้านน้ำเต้าหู้เจวันเนี่ยเห็นไหมมีคนอยู่ตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวก็ข้างในร้านอีกเพียบเลยแล้วมา ตามมาเลยตามมาเลย แล้วก็อันนี้คือคิวเดี๋ยวเราไปต่อคิวกันแล้วเดี๋ยวมากินกันว่าอร่อยขนาดไหน มาแล้วนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านน้ำเต้าหู้เจวันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็สั่งกันเรียบร้อยแล้วคราวนี้ของเรามาเสิร์ฟแล้วนี่ มาแล้วนะ วันนี้สั่งสองอย่างเลยนะผมกับทีมงานนะครับนะก็อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวขอดูลืมชื่อ บัวลอยนมสดภูเขาไฟนะครับนี่ก็จะมีบัวลอย เม็ดเบ้งๆนะ หั่นหั่นให้ดูเลยได้ไหมมามามาอ่ะขอยืมช้อนหน่อยนะทีมงานครับนะครับ นี่อ่าเรามาหั่นกันให้ดูเลยดีกว่า อุ้ย โอ้โหหนึบหนึบนะหนึบ เอ้ยโอ้โห นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านได้แล้วนี่ ปึ๊บ อุ้ยหกไม่เป็นไรอ่ะเห็นไส้งาดำชัดๆเลยนะ
เอ้ย
โอ้โห น่าทานน่าทานน่าทานนะครับ นะเดี๋ยวเราค่อยมาทานกันว่าเป็นไง ส่วนของทีมงานของผมเป็นนี่ เรียกว่าอะไรนะ แปะก๊วยนมสด เครื่องสามอย่างนะครับก็จะมีอันนี้ นะครับ นี่ มีแปะก๊วยมีลูกชิด นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปกินกันนะฮะก็เมื่อกี้เราไปดูกันแล้วว่าในในของที่เราสั่งมามันมีอะไรบ้างคราวนี้เรามาชิมกันนะ ขอขอชิมน้ำก่อนอืม โอวัลตินอ่ะเยอะ ขอชิมน้ำก่อนนะ อืมไม่ผมว่าหวานกำลังดีนะปกติผมเป็นคนกินติดหวาน ขอชิมอันนี้ด้วยนะขอชิมน้ำเขาก่อนว่าตัวเดียวกันเปล่าน่าจะตัวเดียวกัน อร่อยเลยอ่ะน้ำแบบดีดีจัดเลยแล้วก็ เมื่อกี้บัวลอย อ้าวกัดลูกไหนไปเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากัดเลยนะกินเลยแล้วกัน แป้งมีความหนึบมาก หอมงาดำ หอมเลยอ่ะคือกินแล้วรู้เลยว่างาดำเอออันนี้อร่อย แต่เดี๋ยวเราเฉาะเฉาะกันนะเฉาะเฉาะ ทลายภูเขาไฟฮะ ทลายภูเขาไฟ มันเข้ากันดีเหลือเกินอ่ะอยากจะบอกงี้เลยอร่อยว่ะ เขาบอกว่าร้านเนี้ยน้ำเต้าหู้อ่ะเอกลักษณ์จะแบบมีกลิ่นไหม้นิดๆอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าถ้าใครไม่ชอบก็ อย่าอย่าอย่ามาโทษผมไม่เกี่ยวมันเป็นความชอบส่วนบุคคลอันนี้ ลิ้นใครลิ้นมัน นะครับแปะก๊วยขอลองหน่อย แปะก๊วยดีนิ่ม ทานง่ายไม่มีกลิ่นบางที่เอาไปกินอ่ะแปะก๊วยมักจะมีกลิ่นแบบ กลิ่นแปลกๆอ่ะกลิ่นแบบขมๆขึ้นจมูกอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ไม่มีนะ พุทรงพุทรา ดีนะครับนะโอเค ก็ใครชอบแนวแนวนี้รักสุขภาพ ก็มากันได้ส่วนใคร สายผมคือไม่ได้ห่วงสุขภาพมาก อยากกินหวาน นี่ฮะ ไม่น้ำเชื่อมไม่เติม แต่แค่นี้ก็หวานแล้วล่ะกำลังกำลังดีแล้วมีน้ำเชื่อมมีเนี่ย มีน้ำตาลทรายแดง ก็มากันได้ที่ร้านเจ๊วันทูทีแฟคทอรี่โอเคตากล้องก็ไม่ห้ามเลย น้ำเต้าหู้เจ๊วันนะครับ อยู่ที่ถนนบรรทัดทองตรงข้ามกับ สวนร้อยปีจุฬาถ้าใครอยากจะมาเดี๋ยวขึ้นขึ้น ว่าร้านเปิดวันไหน เปิดกี่โมง ปิดกี่โมงให้ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปชิมต่อที่ไหน แต่รับประกันว่าอร่อยหนึ่งอร่อยสองราคาจับต้องได้ทุกคนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางนะฮะ ทั้ง YouTube TikTok Facebook เพจเอยสตาร์กงสตาร์แกรมอะไร อ่ะ เอาให้หมด โอเค วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายจ้า